โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ Yamaha Exciter ที่ว่าผมบอกไว้จะเป็นคลิปที่ 2สำหรับการ หลังจากที่รื้อเครื่องมาแล้วเนี่ย ผมจะทำคลิปที่ 2 ให้ดูอ่ะมาดูกันครับ Yamaha Exciter 150 นะครับ ตอนนี้คือเครื่องเนี่ยบรรลัยกันหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวพามาดูก่อนเลยครับ อันนี้ตัวรถนะแล้วก็ตัวเครื่องที่เรารื้อออกมาแล้วเราจะทำคลิปประเมินว่าเฮ้ยตรงไหนมันเสียอะไรยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเอาลงกล้องต่ำๆหน่อยนิดนึงนะ อย่างแรกเลยที่เจอนะครับ ก็ตัวเครื่องเนี่ยหลักๆเลยที่มีปัญหาคือจะเป็นตัวนี้ครับ นี่ตัวลูกสูบ นี่ตัวลูกสูบตัวนี้เป็นแผลนะ นี่ตัวลูกสูบนี่เป็นแผลครับ แต่ว่าไซส์โอเคยังเป็น standard คือยังเป็นไซส์เล็กอยู่ไม่มีปัญหาครับ เราจะขยายไซส์ขึ้นมานิดนึงนะ นี่แล้วก็นี่มาดูตัวเสื้อครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านี่มีแผลนะ มีแผลนะครับ นี่มีแผลครับ เรื่องประเด็นเรื่องเสื้อเนี่ยคือตรงนี้ก่อนว่า เสื้อนี่มันมีหลายวิธีนะครับ ก็คือเราจะตีปอก เป็นตีปอกเหล็ก แล้วก็ ตีปอกใส่ปอกเหล็ก แล้วจะใส่ลูกเดิมกลับหรือจะขยายลูกอะไรก็ได้นั่นคือวิธีแรก วิธีที่สองก็เปลี่ยนเสื้อทั้งลูกเลย เป็นเสื้อแท้ หรือเป็นเสื้อเทียม หรือเป็นเสื้อขยายไซส์หรือเป็นเสื้อแต่งก็ได้ นี่เฉพาะตัวเสื้อนะประเด็นเรื่องเสื้อก่อนเดี๋ยวเราจะลองคำนวณค่าใช้จ่ายทั้งหมดและงบของลูกค้าและความประสงค์ของลูกค้าว่าอยากจะได้แรงอยากได้เดิม อยากได้ทน อยากได้อึดอยากได้ยาวตัวนี้เป็นตัวแปรสำคัญของการเดินเรื่องการทำงานเลยนะไอ้นี่คือเสียละอาจจะไปยกชุดเลยตัวนี้ นะแล้วก็ในส่วนของฝาวาล์วครับ ในส่วนของฝาวาล์วนี่ก็ ผมดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย ผมอาจจะแกะออกมาล้างทำความสะอาดใหม่ แล้วก็ อาจจะ ดูแล้วคือแรงอัดโอเคตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเป็นโจทย์หลังๆเลย ว่าถ้าไม่มีอะไรติดขัดเนี่ยถ้าละงบมันเหลือผมอาจ จะทำความสะอาด แล้วก็อาจจะเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลและดูแลในส่วนของฝาวาล์วเพราะว่าตัวนี้ผมดูแล้วแรงอัดน่าจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ยังโอเคอยู่ นะครับ เรื่องแรง อาจจะมีปัญหาเรื่องสกปรกอย่างเดียวนะ ตัวแคมไม่มีรอยอะไรนะครับ ตัวแคมก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคใช้ได้ยกเว้นคือลูกค้าอยากจะเปลี่ยนเป็นแคมแต่งนะไอตัวนี้ก็โอเคอยู่โซ่ timing ตัวนี้ผมดูแล้ว ยังพอรับได้แต่เดี๋ยวเราจะลองติดเครื่องแล้วลอง test ดูก่อนว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงหรือเป็นยังไงเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนเลยตรงนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ยอดรวมทั้งหมดด้วย อันนี้ก็สะพานโซ่ทุกอย่างปกติดียังโอเคครับ ตัวกดโซ่ปกติดีนะครับโอเคนะด้านจานไฟนี่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาที่คลัตช์ตัวนี้เนี่ยผมดูว่าน่าจะ เปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแผ่นเดิมแต่ผมดูแล้วยังใหม่ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอเป็นตอนติดเครื่องแล้วลอง test ดู แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเจ้าของไม่ซีเรียสเรื่องรายจ่ายเนี่ยเราจะจับเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการจะให้เราคุมงบเนี่ยเราก็อาจจะประกอบดูก่อนแล้วลอง test ดูว่าเฮ้ยเสียงมันดังไหมยางย้ำคลัตช์เป็นยังไงหลวมหรือเปล่าคลัตช์ลื่นไหมมันยานหรือเปล่าออกตัวมันตึงไปหรือมันหย่อนไปเราก็มาแก้กันอีกทีหนึ่งขึ้นอยู่กับงบของลูกค้าด้วยนะด้านฝาตัวนี้เฟืองตัวนี้ปกติดีครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนสำคัญตัวนี้ครับตัวข้อเหวี่ยงตัวนี้ ก้านสูบตรงนี้เนี่ย น่าจะเปลี่ยนนะครับมันมีเสียงดังนิดๆเนี่ย นะครับมันมีเสียงดังนิดๆมันมีโยกนิดๆนะครับตัวก้านเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้โยกอะไรมากมายแต่ถามว่าเราลื้อมาขนาดนี้แล้วเราอาจจะเปลี่ยนไปเลยนะครับตัวก้านสูบเดี๋ยวผมปรึกษากับเจ้าของรถก่อนแล้วก็ตัวเบริ่งตัวนี้ครับนี่อันนี้โยกชัดเจนนะครับนี่มีรอยโยกเลยนะอันนี้โยกเลยนะครับเบริ่งข้างนี้นะ ข้างจานไฟเนี่ยโยกมากนะครับ ข้างสายโซ่ timing เนี่ยตัวนี้โยกอย่างเห็นชัดเจนเลยส่วนข้อเหวี่ยงฝั่งนี้เนี่ยก็มีรอยเหมือนกับเป็นรอยสนิมนะครับ ก็เบริ่งตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนนะครับเพื่อความชัวร์แล้วก็เบ้าเบริ่งตัวนี้เนี่ยมาดูที่เบ้านี่ครับเบ้าตัวนี้ก็ถือว่า โอเคเดี๋ยวเราจะลอง test กับเบริ่งตัวใหม่ดูว่าถ้ามันยังแน่นอยู่เบ้าไม่หลวมก็ไม่ต้องมีการเสริมแต่ถ้าเกิดว่าเบ้าหลวมอาจจะต้องเสริมตรงนี้ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะดังนะครับแล้วก็มาที่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรเลยตัวนี้เบริ่งตัวนี้ก็ถือว่ายังแน่นดีตัวนี้ยังแน่นดีที่ผมบอกว่าข้อเหวี่ยงที่ว่ามันมีรอยสนิมตรงนี้นี่เห็นไหม เนี่ยรอยสนิมตรงนี้ นะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับนี่มันจะมีเนี่ยเบริ่งเนี่ยมันจะมีรอยสนิมคือเบริ่งตัวนี้เนี่ย มันอาจจะไม่เสียนะแต่มันผมดูแล้วมันฝืดๆและมันมีรอยสนิมผมอาจจะเปลี่ยนเลยตัวนี้นะ ส่วนด้านแข้งฝั่งนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วก็จะมามีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งคือตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ เฟืองปั๊มน้ำมันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องติดเครื่องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แล้วผมจะลองติดเครื่องแล้วลองเช็คทางเดินน้ำมันดู นะครับลองใส่เฟืองใส่อะไรทุกอย่างล้างทุกอย่างทำความสะอาดปั๊บเดี๋ยวผมต้องเช็คแรงดันน้ำมันดูว่ามันเป็นยังไงถ้ามันไม่มีแรงหรืออาจจะไม่ได้แรงบาร์ที่เราต้องการเนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนเฟืองปั๊มหรืออาจจะเปลี่ยนเป็นเฟืองปั๊มที่มันเป็นปั๊มแต่งเลยปั๊มโมตัวนี้นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะความสำคัญมากสำหรับรถ Exciter เพราะว่า น้ำมันเนี่ยมันเลี้ยงขึ้นมาข้างบนไม่ถึงฝาตรงนี้มันจะทำให้ มีปัญหาในเรื่องของ ความร้อนแล้วก็เรื่องการหล่อลื่นพวกนี้ครับ ต้นเหตุตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญไอ้นี่ผมว่าน่าจะมีปัญหากันใหญ่อยู่แต่ว่าการแก้ปัญหามันไม่ใช่แค่ แก้แค่เปลี่ยนลูกแล้วเดี๋ยวอีก2 ปีแล้วกลับมาเป็นอีกเราอาจจะต้องทำให้มันดีกว่าเดิมไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในตัวนี้นะ นี่พวกรายละเอียดพวกนี้ไอ้พวกนี้ไม่ได้เสียครับหลักๆถ้าหลักๆสรุปเบื้องต้นคือจะมีเสื้อนะครับเสื้อกับลูกแล้วก็มีก้านสูบมีเบลลิ่งมีข้อเหวี่ยงแล้วก็มีพวกเฟืองปั๊มอะไรพวกนี้แหละโอเคประมาณนี้เลยนะครับคันนี้เนี่ยผม โปรเจกต์ของลูกค้าจริงๆอ่ะลูกค้ามีงบประมาณ 5-6 พันแต่ตอนเนี้ย ก็ลูกค้าบอกว่าโอเคด้วยความมั่นใจแล้วเดี๋ยวอาจจะขยับไปถ้ามีอะไรมันเสียมากกว่านี้ ตามนี้เลยครับก็เดี๋ยวผมประเมินเบื้องต้นในคลิป 2 ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะทำ ปรึกษากับลูกค้าแล้วก็คุมเรื่องครับงบประมาณประมาณนี้ แล้วก็ลองดูว่าเจ้าของจะให้ผมจัดในสภาพไหนจะให้มันจบเลย 100%เลยหรือยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูในคลิป 3 ว่าตอนที่เราประกอบเครื่องแล้วทำเครื่องเสร็จแล้วกำลังจะประกอบเครื่องแล้วเป็นยังไงแล้วกันในคลิป 3 นะครับฝากติดตาม Exciter คันนี้ด้วย หรือใคร ที่มีรถนะครับ ไม่ว่าจะทำจากร้านไหนไม่จบเข้าศูนย์มาไม่จบ หรือมีปัญหาคันไหนไม่จบเนี่ยสามารถเอามาให้ผมประเมินลองโทรมาปรึกษาหรือแชทมาปรึกษา หรือเอารถมาปรึกษาเลยที่ร้านก็ได้นะครับ บางทีอาจมีงบมากงบน้อยเราอาจจะบริหารการเงินให้กับเจ้าของรถแล้วกัน นะครับ ตามนี้เลยแล้วก็ยังมีรถมากมายเนี่ยก็มีรถป้ายแดงหลายคันนะครับ ที่ว่ามีปัญหาจากศูนย์มาแล้วแก้ไม่จบ เราพร้อมจบให้นะครับ โอเค ตามนี้เลยครับช่างแฟลตยะลานะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนและกันที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตามนี้เลยช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ